กล่าวขอบคุณทางอาจารย์น้องๆนักศึกษานะครับจากวิทยาลัยพยาบาลบรมราชชนนีนะครับซึ่ง
สวัสดีเจ้า
เจ้า
แม่จื้อแม่หยังค่ะ
แม่นิดเจ้า
แม่นี่นี่เป็นแม่ครัวอยู่
แม่ครัวป่าเบางามเจ้า
แม่ครัวบ้านป่าเปางามนะเจ้าบัดเดียว
หมู่สิบเอ็ดเจ้า
อ๋อบัดเดียวนี่มีงานอะไรอย่างนะคะ
มีงานกฐินเจ้า
อ๋อเป็นงานบุญงานกฐินนะเจ้า
เจ้า
แล้ววันนี้บ้านเรานี่ทำเมนูอย่างห้องค่ะ
มีผัดกะเพรากับแกงเขียวหวานเจ้า
อ๋อแกงเขียวหวานเนาะ
เจ้า
อันนี้เราเอาได้อันได้ปรุงอะไรอย่างนี้แบบ
วัดละเจ้า
เต็มที่ก่อนหรือว่าเขาลดลง
เออลดลงเจ้า
อ๋อลดลงนะเจ้าว่าแต่
ปรุงแล้วจิ้มดู
อ๋อจิมดูตัวเนาะว่าตามสัดส่วนเลยก่อนหรือว่าเขาก็แกะเอาเหมือนทุกครั้งเนี่ย
เจ้า ก็เอาน้อยๆใส่ลดลงทุกอย่างลดลง
อ๋อใส่ลดลง อ๋อทุกอย่างลดลงแต่รสชาติก็อร่อยเหมือนเดิมเนาะค่ะ
เจ้า เจ้า เจ้า
แล้วรู้สึกอย่างไรบ้างคะที่ได้เป็นส่วนหนึ่งของการแบบปรับเปลี่ยนพฤติกรรมการกินของคนในชุมชนอย่างนี้
ดีมากเลยเจ้า
รู้สึกดีเนาะโอเคขอบคุณค่ะแม่ขอบคุณเจ้า
ป้อหลวงรู้สึกจะใดพ่องค่ะกับหนึ่งงานบุญหนึ่งเมนูชูสุขภาพเจ้า
อ่าก็ก็ถือว่าที่เขาได้ประชาคมเนาะแล้วก็ตลอดจนถึงที่เขาได้ไปรับบอกว่าทำ เอ็ม โอ ยู รับนโยบายจากทางเทศบาลแล้วก็ร่วมกับรพสตน้องๆนักศึกษาอาจารย์ของวิทยาลัยก็วันนี้ก็เพิ่งจะเป็นงานแรกนะครับก็เน้นย้ำแม่ครัวเน้นย้ำพี่น้องอสมเฮาตัวหลายๆหลายๆอย่างก็อยากจะให้ห้องว่าเริ่มต้นดีๆแล้วก็ต่อยอดให้มันยั่งยืนก็หวังว่าเราจะได้รับความร่วมมือจากพี่น้องชาวบ้านนี้เสมอตลอดไปนะครับ
ฝากป้อหลวงอ่าชื่นชมแม่ครัวกำได้กะค่ะ
อ๋อครับพูดถึงเนาะที่ปหลวงบอกตะกี้ว่ายังไม่ได้จิ้มเตือเพราะเมาการเมางานมันนักแต่สำหรับคำชื่นชมนี่คือความสมัครสมานสามัคคีแม่ครัวอสมเฮาปอครัวเฮาร่วมด้วยช่วยกันงานบุญนี้มันเป็นสิ่งที่ดีแล้วอ่าทุกคนมาร่วมแรงร่วมใจกันเนาะทำอาหารก็คือว่าเป็นเปิดห้องว่าจิตสาธารณจิตกุศลเนาะมาด้วยใจเขาทำคือพี่น้องเจ้าบ้านคือตั้งเจ้าภาพคือตั้งแขกตั้งกฐินเอาร่วมด้วยช่วยกันนะครับก็รู้สึกภูมิใจดีใจละคำเดียวก็เดียวปลงจะจิ้มก็เนาะไม่ได้จิ้มเตื้อ
ได้ค่ะ ขอบคุณค่ะ
ถ้าถ้าเป็นปกตินะถ้าหลวงชอบนะผมต้องเติมน้ำปลาละเติมจางละเติมจางละ อ่าถ้าหลวงจะเพิ่งเติมน้ำปลานี่เหมาละพอละ
เมื่อพระเขาฉันไปแล้วอ่ามันก็จะมีรสชาติแปลกไปอยู่ จากเดิมอยู่บ้าง
ใช่
เคยเคยฉันมาแบบนั้น ก็ต้องเปลี่ยนไปอยู่บ้างนิดหน่อย
ค่ะ
ก็โดยสรุปแล้วมันก็ถือว่าดี
ค่ะ
เอ่อก็ไม่ถือว่ามัน ไม่ไม่ไม่มีรสชาติ ที่ว่าไม่จะไม่อร่อยอะไรมันก็อร่อยอยู่
อ่ะเรื่องรสชาติอาหารตอนนี้เป็นไดพ่องค่ะ
ก็ลดมาจากนั้น
แล้วปอคิดเห็นอย่างไรพ่องจะว่าลดปริมาณเครื่องปรุงลงนี่เรารู้สึกว่ามันเปลี่ยนไปนี่มันลำกว่า
มัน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 ก็ ลดไปน้อยๆอยู่แต่บัดลดนักเกือบ
เจ้า เจ้า
ลดไปน้อยๆอยู่
อ๋อแต่เราก็รู้สึกว่าก็คุ้นคุ้นลิ้นอยู่แต่ก็
เจ้าเจ้าก็เริ่มเริ่มคุ้นไปทำน้อยๆ
เจ้า เมนูรสชาติอาหารนี่มันเป็นไดพ่องค่ะ
ก็ ก็ลำดีเหมือนกัน
ก็ลำดีนะเจ้า
ก็จับ จับ
จับเนาะแม่ครัวก็บอกว่าทำจืดไปแล้วชาวบ้านมาชอบอย่างเงี้ย
แต่ เจ้า
แต่สำหรับแม่นี่ก็เป็นได้พ่องค่ะ
จืดล่ำ ก็กินได้อยู่
กินได้เนาะ
กินได้อยู่เจ้า
กลมกล่อม
ผมกล่อมดีแล้วก็
เนาะมันเป็นเมนู
มันก็ลดเรือมันเรือมันจะมี มีเปิ้นจะใส่อันอย่างบนนั่นเยอะดอกแล้วเดี๋ยวนี้เปิ้นบ่ใส่เยอะแล้วคุณหมอเปิ้นมา คุณหมอเปิ้นมาติดป้ายเยอะกะ
เจ้าแม่น่ะ
เดี๋ยวนี้ถ้ามีงานบุญงานอย่าง เปิ้นก็จะเอาเครื่องไปวัด
แม่นแม่นมันมีเครื่องวัดแม่นละเพราะว่าเปิ้นบอกว่าเกมเกินเนาะแม่เนาะ
อาหารเจ้า เจ้ามันเกมแม่ก็เริ่มมามักเกม
อ๋อดีแล้วค่ะแม่เจ้าขอบคุณนะคะ